ขั้นตอนการสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยว่าการสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ใช้เอกสารและข้อมูลอะไรบ้าง ใบสมัครสมาชิกสามารถกรอกด้วยแอปพลิเคชัน หรือสามารถปริ้นออกมาเขียนด้วยตัวบรรจง ใช้ปากกาน้ำเงินในการกรอกเอกสาร ข้อมูลส่วนที่หนึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด เลขบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนนี้ชื่อสกุลเลขบัตรประชาชนจะอยู่หน้ากรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุของผู้สมัครสมาชิกครับ ข้อมูลผู้ติดต่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่ออีเมล เป็นข้อมูลติดต่อระหว่างเราและสมาชิก เป็นช่องทางที่จะส่งข่าวสารข้อมูลต่างๆของศรีกรุงโบรกเกอร์ให้สมาชิกทราบครับ ถัดไปจะเป็นส่วนของข้อมูลผู้แนะนำนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าข้อมูลส่วนนี้สำคัญมากๆ เพราะถ้าหากผู้สมัครกรอกผู้แนะนำมาผิดแล้ว และทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตาม และอย่าลืมกรอกข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ด้วยนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจ พี เอ ผู้สมัครจะต้องเลือกแผนที่เหมาะกับอายุของตัวเอง ซึ่งเลือกได้ทั้งมีค่ารักษาพยาบาล และไม่มีค่ารักษาพยาบาลครับ กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก่อนเซ็นอ่านเงื่อนไขและกฎระเบียบ เพื่อประโยชน์ของสมาชิกเอง จากนั้นเซ็นชื่อด้วยปากกาสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ เอกสารที่ต้องแนบเพิ่มเติม สำเนาบัตรประชาชน เซ็นรับรองพร้อมเขียนกำกับใช้สำหรับสมัครสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์เท่านั้น พร้อมกับสลิปโอนเงิน เอกสารเรียบร้อยแล้วส่งเข้าไปที่ ไลน์ แอดศรีกรุง หรือทางเจ้าหน้าที่ศรีกรุง หรือจะส่งให้ผู้แนะนำของท่านดำเนินการสมัครสมาชิกให้ได้เช่นกันครับ หลังจากสมัครเรียบร้อยแล้ว จะได้รับรหัสเพื่อเข้าใช้งานระบบออนไลน์ศรีกรุงได้ทันทีครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ แนะนำให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราช่องด้านล่างนี้ได้เลยครับ